ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ ในเพจงมงายสไตล์หมอบีนะครับ วันนี้ทีมงมงายสไตล์หมอบี ทีม Volunteer Thailand เรามาอยู่กันที่วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรีกันนะครับ วันนี้มีภารกิจพิเศษครับ มีไลฟ์พิเศษวันนี้แน่นอนครับ เราจะมาช่วยกันในการจัดการหรือว่าช่วยกันดูแลเรื่องของปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งวัดพระบาทน้ำพุก็ให้ความสำคัญในการดูแลปัญหานี้อยู่อย่างไรบ้าง เราจะมาสนทนากับทางด้านหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ท่านเมตตามาพูดถึงโครงการนี้แล้วก็การช่วยเหลือในเฟสที่จะดำเนินการต่อณขณะนี้กราบนมัสการครับ หลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพรจ้ะ
ครับ ครับ วันนี้ทางแฟนๆ เอฟ ซี ของหมอบีแล้วก็
อืม
ของหลวงพ่ออลงกตนะครับ
จ้ะ
วันนี้ชมกันอยู่
จ้ะ
เรื่องของแนวทางในการช่วยเหลือของวัดพระบาทน้ำพุกับปัญหาโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้หลวงพ่อวางแผนอย่างไรบ้างครับ ที่จะทำในเร็ววันนี้ครับ
อืม เอาเริ่มตั้งแต่โควิดมาเป็นปัญหา
ครับ
วัดเราก็เริ่มคิดว่าเราจะ ทำอะไรได้บ้างช่วยอะไรประชาชนได้บ้างนะ ซึ่งแรกๆเราก็เริ่มต้นด้วยการทำถุงยังชีพแจกนะแจกอาหารแจก
ครับ
ยาเวชภัณฑ์อะไรต่างๆพวกนี้มาตลอดเลยตั้งแต่ต้นๆ
ครับ
พอมาระยะ กลางๆนะระยะกลางๆทีนี้เราก็จะเห็น ปัญหาเนี่ยมันมันมันหนักขึ้นแล้วลงไปลึกขึ้น
ครับ
คนที่ ครอบครัวเนาะติดเชื้อโควิด ก็ไม่มี เตียงโรงพยาบาลที่จะรองรับ
ครับ
ซึ่งเราก็ ก็คิดกัน ระยะหนึ่งแล้วว่าต่อไปเนี่ยยังไงปัญหานี้ก็ต้องมาที่วัดพระน้ำพุแน่ๆนะ
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจว่าน้ำพุเนี่ยเป็นที่พึ่ง นะ ขณะนี้เราก็เลยตัดสินใจว่านอกจากเราจะช่วยในเรื่องของ ถุงยางชีพอาหารยาเวชภัณฑ์ที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำโรงพยาบาลสนาม
ครับ ครับหลวงพ่อครับ
เพื่อรองรับปัญหานี้นะแต่เราจะทำทำด้วยศักยภาพ ของเราเอง
ครับ
นะที่วัดพระน้ำพุเราเนี่ย มีพื้นที่นะมี อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งที่เราอยู่ขณะนี้ก็คือคลัง
ครับ
คลังวัดพระน้ำพุที่เราเราพยายามที่จะจัดเตรียม สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็น
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเปิดโรงพยาบาลสนามแล้วเราต้องมีอะไรบ้างนะ
ครับ
หลวงพ่อก็ออกแบบไว้ประมาณ สี่ห้า เรื่องนะ
ครับ
เรื่องแรกก็คือที่พักก่อนนะฮะที่พักเราก็ เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งเราจะเดินไปดูการเตรียมที่พักนะฮะ อาคารตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นที่พักได้เป็นอาคารขนาดใหญ่
ครับ
นะซึ่งเราอันนี้เราก็ สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ให้เป็นเหมือนโรงพยาบาลสนามได้ทันที
ครับ
ตอนนี้เรามีเตียงพร้อมแล้วนะเตียงเตรียมไว้แล้วแล้วเราก็มีพวกชุดเครื่องนอนฮะ
ครับหลวงพ่อ มี นี่ครับเราสั่ง
ซึ่งก็มีผู้ใจบุญได้
ครับ
ช่วยบริจาคมาถวายมา
ถวายมานะครับ
ห้าร้อยชุด
ห้าร้อยชุด อันนี้คือต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่านี่คือสเปคเดียวกับที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมที่เมืองทองธานีขนาด
ห้าร้อยชุด
สามพันแปดร้อย เตียงนะฮะเราสั่งอันนี้สเปคเดียวกันมีการหุ้มหนังอย่างดีเลยครับหลวงพ่อครับ
จ้า จ้าจ้าอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะ
ครับ
เรื่องของที่พัก นะนอกจากที่นอนแล้วเราก็จะมี สิ่งจำเป็นอำนวยความสะดวกนะเช่นตู้นะที่จะใส่เก็บของเสื้อผ้าให้กับผู้ป่วย
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีพัดลมมี
แล้วก็มีถังขยะมาด้วย
อ่า อ่ามีถังขยะอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
ก็จะพยายามทำให้ ให้สะดวก และก็เหมาะสมสำหรับ
ครับ
ผู้ป่วยทุกๆคนหรือว่าคนที่เข้ามาอยู่ทุกๆคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องสถานที่เนี่ย เราก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะห้องน้ำเราก็มาสร้างกันใหม่ใหม่เลยสำหรับสำหรับ
ครับหลวง ครับ
ผู้ที่เข้ามา พักอาศัยที่วัดพระน้ำพุ ส่วนเรื่องสองอาหารอาหารนี่เราก็เตรียมพื้นที่ที่จะทำเป็นเหมือนโรงทาน
ครับ
โรงทานขนาดกลางๆนะก็ไม่ไม่ใหญ่เกินไปเพราะเราเรา ดูว่าเราน่าจะมีศักยภาพรับคนได้ไม่เกินห้าร้อย
ครับหลวงพ่อ
นะฮะซึ่งเราจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอีกอีกสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมีโรงทานโรงอาหารนะเป็นโรงครัวใหญ่
ครับ
ทำอาหารเลี้ยงดู ผู้ที่มาพักอยู่กับเรานะฮะ แต่เรื่องที่ที่ที่หลวงพ่อคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือคนที่ เข้ามาพักเนี่ยยังไงทุกคนก็อยากได้รับการรักษา
ใช่ครับหลวงพ่อ
ที่มันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะให้หมอมาอยู่ประจำพยาบาลมาอยู่ประจำตรงนี้
ครับ
หลวงพ่อก็เลยคิดว่าอย่างน้อยพอใครเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะ เราน่าจะให้เขาได้มีโอกาสพบหมอแต่ว่าการพบหมอไม่จำเป็นต้องพบตัวหมอก็ได้
ครับ
นะเราก็จะทำเตรียมระบบซูมมาไว้ให้ เห็นหน้าหมอจากทางจอทีวีใหญ่ๆนะหมอก็เห็นคนไข้
ครับ ครับ
คนไข้ก็เห็นหมอ
ครับ
ก็ได้พูดคุยกัน
ครับ
สุดท้ายหมอก็จะสรุปว่าเอออาการตอนนี้เป็นอย่างไร ควรได้รับการรักษาอย่างไร ควรได้รับยาอะไร
ครับ
สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อมาก็คือยาตอนนี้เราก็ได้เตรียมยาไว้ มากมากและมีผู้บริจาคเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้ว
ครับ ครับ
ยาพื้นฐานที่จำเป็นนะเราก็มีให้ เพราะฉะนั้นพอหมอตรวจแล้ว เราให้ยา ผู้ป่วย กินยาทานข้าวทานอาหารดีพักผ่อนสบายแล้วอาการก็น่าจะดีขึ้นได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ ก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกับหมอได้ต่อไป
ครับ
หมอก็อาจจะเข้ามาพบสักวันละครั้งทางซูมนะทางซูม
ครับ
หรือบางวันหมอตัวจริงก็อาจจะมาพยาบาลตัวจริงก็อาจจะมาเพราะว่าเราอยู่ใกล้โรงพยาบาล
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นเป็นเป็นงานที่เราร่วมมือกับทางจังหวัดกับทางโรงพยาบาลด้วยนะ
ครับ
เพราะตอนนี้ ทราบกันอยู่แล้วว่าทุกโรงพยาบาลเต็มหมด
ครับ
แต่ เต็มจนล้นละ
ใช่ครับในกรุงเทพตอนนี้คือหาเตียงลำบากมากๆนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ตรงนะครับจากทางพี่บัลลังก์ด้วยครับ
จ้าครับ อืมอืม
ที่จะมาบอกเล่าเรื่องของปัญหาเตียง ในตอนนี้ที่ได้เจอมาเมื่อคืนนี้เลยนะครับต้องขออนุญาตพี่บัลลังก์นะครับได้บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ได้
อืมเชิญครับ
เอ่อเล่าเรื่องราวโควิด
เราเรื่องราว
ณปัจจุบันนิดนึงครับ
จะบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นมันเป็น case study นะที่ใกล้ตัวที่สุดเลยอ่ะก็คือหลาน นะหลานเนี่ยก็คืออ่ะเมื่อคืนเนี่ยโทรศัพท์มาตอนประมาณสักสามทุ่มกว่า ก็บอกว่า เอ่ออาทำยังไงดีไข้มันขึ้นสูง สามสิบเก้าจุดห้า นะแล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าจะทำไงคือตอนเนี้ย รู้สึกหายใจไม่ออก แล้วก็มีอาการก็คือ ก็คืออาการของเขาเนี่ยมันจะเกิดอาการคือไม่ได้กลิ่น บอกว่าถ้าไม่ได้กลิ่นเนี่ยแย่ละก็ลองโทรตาม แฟนเขาซิว่าเป็นยังไงเขาก็โทรตามให้แฟนเนี่ยวัดปรากฏว่าแฟนเนี่ยไม่มีอาการเลย ไม่มีอาการเลยนะจนกระทั่งพอวัดเข้าไปปุ๊บบวก บวกไปด้วยเนี่ยอันนี้คือเดือดร้อนละนะพอบวกด้วยเนี่ยทีนี้อาจทำยังไง ก็มีโอกาส เรานึกถึงพระอาจารย์ขึ้นมาเอ๊ะพระอาจารย์ไปโรงพยาบาลบ่อยมากไปหลายที่ น่าจะมีโรงพยาบาลไหนที่พอช่วยได้อ่ะเบื้องต้นอ่ะเราพยายามช่วยตัวเองก่อนเพราะเห็นว่ามันดึกละ โทรศัพท์เลยโรงพยาบาลนู่นโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลนั่นโทรไปประมาณสักน่าจะประมาณสิบสามหรือสิบสี่โรงพยาบาล ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนใจมากเลยว่าโอ้ถ้าเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับ คนซึ่งเอ่อ
เป็นชาวบ้านตาสีตาสาใช่ไหม
เป็นชาวบ้าน จะทำยังไงอ่ะจะทำยังไงเราโทรตั้งสิบกว่าโรงพยาบาลเนี่ย พระอาจารย์ มันเกิด แล้วว่า ละมันหมดหนทางแล้วถ้าลองสิบกว่าโรงพยาบาลนี่ถือว่าหมดหนทางแล้ว
ครับ
ก็เลยอ่ะทำยังไงนึกถึงพระอาจารย์ขึ้นมาว่าท้ายที่สุดเนี่ยต้องอาศัย พี่โป้งพวกนี้ละเพราะว่าเป็นคนประสานงานให้กับพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ไปโรงพยาบาล ก็โป้งได้โรงพยาบาลขึ้นมาโรงพยาบาลหนึ่งนะก็ ท้ายที่สุด อ่ะเราก็อุ่นใจละมันเกือบเที่ยงคืนละมันเกือบเที่ยงคืนแล้วก็อ่ะคุยกับหลานให้รู้เรื่องว่าพรุ่งนี้รีบไปนะเช้าขึ้นมาไปครับพระอาจารย์พอไปเสร็จแล้วเนี่ย คุณหมอไม่กล้าตรวจ คุณหมอไม่กล้ารับผิดชอบเพราะถ้าเกิดตรวจขึ้นมาแล้วเกิดเจอขึ้นมาจริงๆเกิดสวอปขึ้นมาจริงต้องรับต้องรับผิดชอบหน้าที่ว่าจะต้องหาที่
ก็ต้องรับ
ให้หลานเนี่ยดูก็แนะนำว่าไม่กล้าตรวจก็ให้หลานเนี่ยให้ให้จ่ายยาตามอาการครับยาแก้ปวด ยาแก้เจ็บคอ จนกระทั่งแนะนำว่าให้หลานเนี่ยไปตรวจที่แลบแห่งหนึ่ง
จ้ะ
พอไปถึงที่แลบแล้วแลบก็ไม่ตรวจครับผลออกมาก็คือแลบไม่ตรวจหลานก็โทรกลับมาว่าเออแลบยังยังไม่พร้อมที่จะตรวจให้เพราะว่าคิว คิวมันยาวมาก จนกระทั่งอ่ะโป้งเนี่ยโทรกลับไปที่โรงพยาบาลผู้บริหารบอกว่าในนามในในส่วนของพระอาจารย์ยินดีที่จะดูแลให้อ่ะตอนนี้ทั้งสองคนกลับไปแล้วครับ พระอาจารย์ครับ มันวุ่นวายมากถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนป่วยที่อาการหนักขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะ มันตรงเนี้ยมัน ว่า ไม่จริง ครั้งที่ใกล้พระอาจารย์ที่สุดละ นี่อยู่ใกล้พระอาจารย์ ปุ๊บมันกลับกลายเป็นคำตอบที่ได้มาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราท้อมากเลยกับกับสิ่งที่ระบบของมันที่มันล้มเหลวครับพระอาจารย์สาธารณสุขแบบนี้นี่ถือว่าล้มเหลวแล้วผมมองไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไม่รู้จะโทษใครดีแต่รู้อย่างเดียวว่า วันนี้มีโอกาสกลับมาขอบารมีพระอาจารย์ได้หาทางออกให้กับสังคม อย่างน้อยสุดลูกศิษย์พระอาจารย์ที่มีเป็นน่าจะอยู่ประมาณ สองแสน คนขึ้น ตรงนี้ เขาน่าจะได้ความรู้อะไรจากพระอาจารย์เขาน่าจะได้ตอบอะไรจากพระอาจารย์ว่าอ๋อมาเป็นขึ้นมาแล้วเมื่อมาถึงตัวเราแล้วเนี่ยเรามีทางเดินต่อครับพระอาจารย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่หนึ่ง สอง สามแล้วก็เออไปต่อไม่ได้ละมันต้องมีทางเออจะรักษาจะออกยังไงถ้าไม่ได้ไปรักษาเราจะดูแลยังไงถ้าอาการหนักแล้วเร่งด่วนจะทำยังไง ไม่รู้จะไปยังไงต่อครับพระอาจารย์ตรงนี้ต้องขอความรู้จากพระอาจารย์นะครับ
อ่า
นมัสการครับ
เจริญพรจ้ะ อ่าฟัง ต้อง การ การสู้มันก็ต้องหาวิธีที่ถูกนะและวิธีที่ดี
อืม
เมื่อสักครู่ที่บัลลังก์พูดถึงระบบสาธารณสุขเราเราล้มเหลวซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืมครับ
แต่หลวงพ่ออยากจะอธิบายให้ทุกคนได้ แล้วก็ยอมรับความจริงอันนี้ว่า ปัญหาโควิดเนี่ย มันมันเหมือนกับ พายุใหญ่อะนะไม่มีใครไปต้านมันอยู่
ครับ
ระบบสาธารณสุขเรา เติบโตมายาวนาน
อืม
ก็เข้มแข็งในระดับหนึ่งแต่มันไม่มีกำลังที่จะไปทานพายุใหญ่นี้ได้
ครับ
เตียงโรงพยาบาลเรามีจำกัดหมอเรามีจำกัดอยู่ยาเวชภัณฑ์เรามีจำกัดทุกอย่าง
อืม
ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนี้ต้องเรียกว่าความขาดแคลนหรือไม่เพียงพอ
อืม
จึงดูเหมือนว่าระบบสาธารณสุขเนี่ย ล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่
อืมมันไม่สมดุลกันใช่ไหมครับ
นะ ใช่แค่นี้เองเนี่ยคือมัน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 
กับปัญหา
มันเหมือนเราตัวแค่นี้เราจะไปแบกข้าวสาร
อืม
กระสอบละร้อยโลสองกระสอบมันเป็นไปไม่ได้
มันเหมือนกับปัญหามันถาโถมลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมันก็เลยทำให้มันเกิดความเหมือนชุลมุนนะชุลมุนวุ่นวายและปรากฏเป็น
อืม
เป็นสิ่งที่มัน ดูแลกันไม่ได้นี่แหละนะคนป่วยคนเสียชีวิตมากมาย
ครับ
แต่ถ้าหากว่า
อืม
เราจะช่วยกันคิดช่วยกันทำถึงจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็ต้องหา หาจุดที่เราทำได้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ อืม
ที่ดีที่สุดเนาะ
อืม
วัดพระน้ำพุเองก็คิดเรื่องนี้มาตั้งแต่โควิดเข้ามาเราก็ช่วยประชาชน
ครับ
ช่วยชาวบ้านมาตลอดจนถึงวันนี้เราก็ยังทำงานหนักกันทุกทุกวัน
ครับ
และสิ่งที่เราตัดสินใจจะทำในวันนี้ก็คือการสร้างโรงพยาบาลสนาม
อืม ครับ
นะเพื่อที่จะรองรับคนที่ เจ็บป่วยแล้ว เราก็ได้ทำเหมือนกับข้อตกลงกับทางทางจังหวัดว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลสมมติว่าโรงพยาบาลดูแลไประยะหนึ่งแล้วนะดีขึ้นแล้วก็มาพักฟื้นต่อที่เราก่อนที่จะกลับบ้านได้คือหายสนิทแล้วกลับบ้านได้
ครับ อืม อืม อืม
หรือพวกที่ต้องสงสัยนะ
ครับ
ว่าจะติดเชื้ออะไรพวกนี้เนาะเราก็จะดูแลคนสืองส่วนนี้เป็นโรงพยาบาลสนามที่
อ ม
เราสามารถที่จัดการได้เอง
ครับ
เราก็มีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรตางๆรวมืทั้ง
อ่ ม
อาหารการกิน
ครับ
หยูกยาเป็นคลังยาของเราเองเลยเพราะตอนนี้เราก็นี่แหละระดมลูกศิษย์ลูกหาที่มีกันอยู่มากมายเนี่ยมาช่วยกัน
อา อืม ครับ
คือบางคนก็มียา
ครับ
ก็ส่งยามาเตรียมเอาไว้ละเยอะแยะเลยมากมาย
อืม ครับ
บางคนก็มีข้าวสารอาหารแห้งซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาอะไรเราก็เอามากันตอนนี้คือด้านอาหารการกินเนี่ย เรามีมากพอละยาเรามีมากพอละ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญก็คืออย่างคนที่เข้ามาเนี่ยเขาป่วย ที่นี่เราไม่ยังไม่มีหมอ
ครับ
แต่เราจะมีได้ไหมมีได้ เราสามารถได้พบหมอได้ผ่านระบบ
อืม
ซูม
อืม
ให้หมอโผล่มาทางทีวี
ทีวีครับ
นะหน้าจอเห็นคนป่วยคนป่วยเห็นหมอได้คุยกัน
อืม ครับ
สอบถามอาการกัน แล้วเราก็จะเอานี่แหละอสม ในหมู่บ้านใกล้ๆวัดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็เอามาอบรมกัน
อืม
มาช่วยกัน
ครับ
นะมาช่วยกันดูแล หมอ ตรวจดูอาการวินิจฉัยอาการสั่งยาเรามียาให้ผู้ป่วย
ครับ
หรืออะไรที่ไม่มีเราก็จะจัดหามาให้ผู้ป่วย
อืม ครับ
แต่ผู้ป่วยก็จะ ได้รับการรักษาระดับหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือเขาจะสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นที่ได้คุยกับหมอได้รู้แล้วว่าเออตัวเองเป็นอะไรยังไง รักษาแล้วอาการมันดีขึ้นไหมยังไงเราก็จะช่วยกันดูแลตรงนี้ไปจนถึงจุดหนึ่ง
อืม ครับ
พอหายสนิทดีแล้วก็เอากลับบ้านไป
อ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ืม อืม
ที่พักอาหารที่หลับที่นอนทั้งหมดมีผู้บริจาคมาแล้ว
อืม ครับ
นะทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อยากให้ตรงนี้มันกลายเป็นต้นแบบเนาะ
ครับ
ถ้าไอ้อย่างเงี้ยเหมือนโรงพยาบาลสนามเหล่านี้ไปตั้งอยู่ในชุมชน
ครับ
เช่นวัดใดวัดหนึ่งนะ
เช่นวัดโรงเรียนใช่ไหมครับที่มันอยู่ใกล้
โรงเรียนอย่างนี้เป็นต้น จริงๆอ่ะโรงเรียนอ่ะสะดวกที่สุด
ๆ ใช่ครับเพราะว่าห้อง
เพราะว่าโรงเรียนตอนนี้เด็กไม่ได้เรียนหนังสืออยู่แล้ว
ใช่ครับ
มีห้องน้ำมีห้องเรียนเนาะ
ห้องน้ำ ใช่ครับ
อาจจะมีเพิ่มเติมอะไรไปอีก ก็ได้
ฮะ
โรงอาหารก็มีอยู่แล้วที่โรงเรียน
ครับ
ก็เพียงแต่ว่าใส่ วัตถุดิบกันเข้าไปในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอันนี้ก็น่าจะทำได้แล้วก็ใช้อสมและอาสาสมัครนะ
อืม อืมครับ
ตอนนี้ใครที่ ไม่มีงานทำก็เตรียมตัวได้นะวัดพระน้ำพุก็อยากจะ เชิญชวนอาสาสมัคร นะเราก็จัด ที่หลับที่นอนอาหารการกินให้
ครับ
อาสาสมัครมาทำงานในช่วงเวลานี้ ก็ ใครที่อยู่กรุงเทพนะออกมาทำงานที่ลพบุรีเราก็มีที่พักให้ มีอาหารดูแล มาทำบุญร่วมกันนะช่วย
ครับ
ช่วยคนไทยด้วยกันในเวลานี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะสรุปว่าวัดพระน้ำพุก็ เป็นที่พึ่งของประชาชนเหมือนเดิม
อืมครับอาจารย์
โดยการสร้างโรงพยาบาลสนาม แต่เราก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองให้มันถึงจุดที่ว่าเออคนมาดูแล้วสบายใจ
ครับ
เออดีเราอยากใช้ครับเออดีนะดีนะอย่างนี้
อืม
แล้วก็ เอาไปทำในชุมชน
อืม
ซึ่งต่อไปชุมชนไหนที่สนใจอยากจะทำโรงพยาบาลสนามหรือวัดไหนก็ตาม
ฮะ เรียกว่า
อ่า
เป็นโมเดลก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่โมเดลก่อนแล้วเราสามารถที่จะทำให้ โมเดลเนี่ยขยายออกไปนะ
อืมครับ
จากวัดพระน้ำพุไปสู่วัดอื่นๆนะที่ที่สนใจ
ต้นแบบ ฮะ ฮะ
โดยเราก็จะไปช่วยทำด้วยนะไม่ไม่ใช่ว่าจะให้ทำเอง
อืม ฮะ
แต่อะไรที่เราสนับสนุนได้ที่อะไรที่เรามีเราแบ่งปันได้นะวัดไหนที่ทำโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราก็ช่วยเหลือกันนะ
อื ม ครับ ครับ
อันนี้ก็ฝากไปถึงทุกๆคนด้วย แต่ที่สำคัญสุดท้ายเลยก็คืออยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ตอนนี้คนบางคนอาจจะ นอนหายใจละลวยละลินอยู่ด้วยความท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ หลวงพ่อก็เสียลูกศิษย์ไปเยอะเลยกับโควิด บางคน ให้ตัวด้วย ทำใจแล้วก็ยอม แต่สุดๆเลยก็คือว่าเราต้องสู้
ครับ
ไม่ใช่ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจสูญ เรายังมี แต่ ก็จะเห็นนะว่า
ครับ
พ้นจาก
หนึ่งว่าแผนการที่จะทำอะไร
พื้นที่ เตรียมยาเวชภัณฑ์ต่าง แต่ ข้าวสาร
อาหารแห้ง
อาหารแห้งก็เยอะเลยอันนี้เครื่องครัวเริ่มเริ่มเริ่มเตรียม
อ๋อนี่เครื่องครัว
ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูผ่านคลังเรานิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลัง อ ของวัดพระบาทน้ำพุ ผ่านเข้าไปในคลังเราก็จะเห็นนะว่าเราได้ จัดเตรียม แต่เราก็จะ เห็นในส่วนของคลังขณะนี้เนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเราก็ ส่งกำลังใจมา
มีซอสซีอิ๊วน้ำปลา
ทั้งข้าวสาร ใช่ใช่
มาม่ามีหมด
ถ้า ใครจะถามในเวทีนี้ว่าหลวงพ่ออยากได้อะไร เครื่องครัว
ครับ
ซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืชข้าวสารมีมีเยอะละมีเยอะอยู่
ข้าวสารมีแล้วแต่ว่าซอสยังยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ข้าวสาร อ่าใช่พวกพวกเครื่องครัวนะ ซอสซีอิ๊วน้ำตาลน้ำมันพืช แต่ถ้าใครมีผักก็เอาผัก เพราะว่าจากตรงเนี้ยมันก็จะ นำส่งออก เป็นโรงทานโรงครัว
ครับ ดูนี่
ก็มีผังที่ ห้องน้ำ
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ตลอดแนวใช่ใช่ คือเราเราอยากเน้นห้องน้ำให้ดี
ครับให้มันถูกสุขลักษณะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่าตรงพื้นที่นี้ทั้งหมดนะเราจะแปลงให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
ตรงนี้ทั้งหมดเลยที่เห็นตรงนี้นะ โอเค
แต่ถ้า เรายังใช้พื้นที่ของเราเองได้อีกไปถึงตรงนี้นะตรง
นู่น อ๋อครับ
ใช่ ตลอดแนวเลย อันนี้เท่าที่คำนวณก็น่าจะรับได้ประมาณสี่ร้อยเตียง สี่ห้าร้อยเตียง
สี่ห้าร้อยเตียงครับ
ตรงนี้จะเป็นโรงครัวนะ อ่าโรงครัวใครที่มีฝีมือทำอาหาร
ทำครัวให้เสร็จ
มาช่วยกันเรามีเตาเป็นสิบเลยแหละนะ เป็นสิบเตาเลย ติดกับติดกับคลังอาหารนะพอเปิดขึ้นมาก็อาหารออกจากรุ่นมาก็มาทำกันตรงนี้หุงหาอาหารกันตรงนี้ แล้วก็บริการคนจะ คือเราจะส่งอาหารไปยัง ยัง
โซนนี้
ที่พักเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูโซนแรกที่เราจะ กำลังจะ แปลงเป็นโรงพยาบาลสนามนะฮะ
แต่คือทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้เลยกรงหมูตรงนี้
ตรงนี้หมดเลยฮะโรงพยาบาลสนามหมดเลย อืม
คาดว่าใช้เวลาประมาณ
อ่า
โซนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่โซนนี้ก็จะเสร็จสัปดาห์หน้าแหละ
เอาโซนนี้ก่อน
จะเสร็จสัปดาห์หน้า นะครับ
มีผักปิดละ
มองออกเลยนะ จริงนะ มันมีความรู้สึกว่าพออย่างเงี้ยพอมาเห็นอย่างเงี้ยโล่งใจมัน
ครับดูนะฮะ คือ สิ่งแรกที่เราเราคิดก็คือว่าเมื่อเราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้เขาอยู่สบายอย่าอึดอัด
อืม
เพราะเราจะเห็นว่ามันเหมือนห้องห้องหนึ่งนะ
ครับ
จะได้อยู่กันแค่สองเตียงสามเตียงอย่างมาก
อืมสามเตียง
นะให้เขามีเป็นส่วนตัวให้เยอะ ประมาณ ซึ่งถ้าวิกฤตจริง คนทางนี้เตียงหนึ่งทางนู้นเตียงหนึ่งนู่นเตียงหนึ่งเตียงหนึ่ง แต่ในเบื้องต้นก็คือโอเคสองสองเตียงไปก่อน อ่า
ซึ่งตรงนี้ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งก็เริ่มก็เริ่มได้ครับ
สัปดาห์หนึ่งเสร็จนะสัปดาห์
ขยาย โอ้จริงๆถ้าทำให้ ล้มหลวม
อ่า คือหลวงพ่อก็ยังคิดว่าโควิดคงอยู่กับเราอีกนาน
ครับ
นะแต่ไม่ก็ ไม่รู้ว่าจะไปจบเมื่อไหร่นะ เพราะมันก็ยังยังมี มีเวลาและมีโอกาส โมเดล พอใครมาดูปุ๊บเออควรจะทำอย่างนี้นะเออประมาณนั้นแหละ
ถ้าในทุกชุมชนหรือว่าวัดที่มีอยู่ทั่วทุกที่อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่ ใช่
ร่วมกันทำมันก็จะแบ่งเบาไปได้นะครับ
อืมอืม
คือวินาทีนี้แบบคนมันขาดกำลังใจครับ
อืม
อืม
รู้สึกว่าแบบหมดหวังอะไรอย่างเงี้ย
มันเคว้งคว้างไง
มันเคว้ง
ความมันมันความหวังมันไม่มีไง พอป่วยปุ๊บเราก็หวังพึ่งหมอพึ่งโรงพยาบาลแต่เราอย่าไปว่าว่าหมอนะเพราะว่า
ใช่ครับ
พื้นฐานเราโรงพยาบาลน้อย
อืม
หมอก็ไม่พออยู่แล้วพอมาเจอปัญหาใหญ่อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เราจะมีหมอมากพอที่มาดูแลทุกคน
อืม
มีเตียงรองรับทุกคนมันจึงเป็นไปไม่ได้
เครื่องไม้เครื่องมือมันก็แพง
ใช่ ดังนั้นเนี่ยทางออกน่าจะ ช่วยได้ก็คือชุมชน
ครับ
วัดโรงเรียนอันเนี้ยนะบ้านวัดชุมชนเนี่ย
อื ม
โรงเรียนเนี่ย ช่วยกัน อ่ะสำรวย นะครับ
ได้เยอะนะผมว่าเกินห้าร้อยถ้าทำ
อืม ครับ
เยอะ นี่คือทำเป็นโซนๆนี้ก่อน ก็ก็ดี ถ้ามันเป็นโมเดลให้กับ คนเห็นแล้วว่าเออถ้าทำแบบนี้มันทำได้นะ
อืม
แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในชุมชนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
วัดที่มีกำลังมีพื้นที่มีสถานที่ก็ก็จัดทำได้
ใช่ใช่สำคัญ คือจริงๆนะวัดเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าวาด
ครับ
ถ้าเจ้าวาดท่านท่าน มีพลังนะ
ครับ
มีเมตตาเนี่ยทำได้นะ เพราะพระในวัดก็จะช่วยกัน ชาวบ้านรอบวัดกรรมการวัดก็จะช่วยกัน นะ ก็สำคัญที่ผู้นำ อือ
ดูดูรู้สึกดีขึ้นไหมครับฝรั่ง
สบายเลยอ่ะมันเหมือนโล่งอ่ะมันเหมือนกับ
นะ
มันมันเหมือนกับมันมีมันมีจุดพักมันมีจุดที่แบบเออเฮ้ย
อืมอืม
เรายังมีทางไปนะ
อืม
ตัน
อืม ครับ เราก็ได้มาดูพื้นที่นะที่วัดพระบาทน้ำพุจะสร้างโรงพยาบาลสนาม
อืม
หลวงพ่อก็ย้ำนะว่าเราสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเพื่อช่วยประชาชน ดังนั้นทุกอย่าง ไม่มีค่าใช้จ่ายที่พักอาหารยา ทุกอย่างนะเราช่วยนะเราดูแลให้ เพราะฉะนั้นคนลพบุรีก็จะ ผ่อนคลายขึ้นบ้าง แต่ถ้าคือบางคนจะมีคำถามละ ถ้าอยู่กรุงเทพจะมาอยู่วัดพระน้ำพุได้ไหมฮะ
นั่นน่ะสิครับ
บางคนอยากมาวัดพระน้ำพุ
ครับ
ถ้าบอกพ่อบอก
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะพระอาจารย์
อืม จะ ก็ประสานช่องทาง
ครับ
ทางกลุ่ม Volunteer Thailand ของเรามานะให้ให้ให้ ให้สื่อสารกันก่อน
อืม
นะ
อืม
คือคือถ้าหากว่าขึ้นรถมาเลยตอนนี้
ครับ
ยังรับไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่กว่าจะเตรียมพื้นที่จะโซนที่หนึ่งเนี่ยเสร็จนะ
อืม
แล้วก็ลงมาเต็มที่ใครสนใจอยากร่วมบุญครั้ง
อืม
อืมอืม
นี้นะฮะก็อะไรก็ได้จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหยูกยาต่างๆเนี่ยก็ส่งมาได้เดี๋ยวเราจะมาเป็น
จ้า จ้า
support ตรงนี้ให้เต็มที่เครื่องไม้เครื่องมือแม้กระทั่งอุปกรณ์การแพทย์ทั้งหลายแหล่เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ครับต่อให้มี
จ้า
ต้องใช้
เตียงแล้วก็จะต้องมี
ต้องใช้แน่นอน
เอ่อทั้งเครื่องช่วยหายใจ
จ้า
high flow อะไรพวกนี้ครับถังออกซิเจนอย่างเงี้ยมาได้หมดเราก็จะมาเติมเต็มตรงนี้เพราะ
อืม อืม
อืม
มาตรงเนี้ยในพื้นที่ดีแล้วก็ต้องรอดด้วยต้องได้รับอุปกรณ์ที่ดีนะฮะแล้วก็
อืม อืม
ใช่ครับ
อาหารการกินที่ดี
ครับ
เนาะทุกอย่าง support กันอย่างเงี้ยครับใครช่วยอะไรกันได้ก็ก็ช่วย
ฮะ
นะฮะช่วยเอ่อคิดอะไรไม่ออกก็กดดอกจันสี่เก้าสี่สามสามสามนะครับกดโทรออกสิบห้าบาทเองเนี่ยคือวันละครั้งก็ได้เนี่ยครับก็ร่วมกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นกำลังทำให้เอ่อเรายังมีกำลังใจทำต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ครับ สุดท้ายก็ขอ อนุโมทนาขอบใจทุกคนนะที่ ทำบุญมาแล้วนะ เราคน ทำงานเนาะ
ครับ
ถ้ามีคนช่วยเราก็มีกำลังใจ แต่วันนี้บางคนก็อาจจะยังพอมีกำลัง
ครับ
นะ บางคนก็ยังอยากทำบุญแต่กำลังเราไม่มี นะ
อืม
หลวงพ่อก็อยากจะเชิญชวนนะใครที่มีกำลัง ก็กำลังมาช่วยกัน แต่
ครับ
คนป่วยเขาต้องการทั้งกำลังใจแล้วก็การดูแล เพราะเรายังมี แขนขาที่แข็งแรงนะก็มาช่วยกันนะดูแล คนป่วยคนเจ็บได้นะ
ครับ
ก็อีกสักระยะหนึ่งนะใครที่ ว่างๆไม่มีอะไรทำตอนนี้อยากทำตัวให้มีค่าก็ มาเป็นสมัครช่วยกันที่วัดพระน้ำพุด้วยนะก็ขออนุโมทนาและเจริญพรไว้ณที่นี้ด้วยจ้ะ